กราบเรียนท่านประธานสภาที่เคารพ ผมนิยม เวชกามา สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสกลนครเขต2พรรคเพื่อไทย ท่านประธานครับในมาตรา 17 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม งบประมาณตั้งไว้ 13,600 ล้านตัวเลขกลมๆผมปรับลดร้อยละ 20 ปรับลดลง 2,700 ล้านท่านประธาน ทำไมผมถึงปรับครับท่านประธานผมมีเหตุมีผล หน่วยงานหลักที่ผมต้องปรับคือ กรมป่าไม้ กับ กรมอุทยาน เนื่องจาก ในเขตพื้นที่บ้านผม ที่มีปัญหาที่สุดคือสองกรมนี้ท่านประธาน เพราะบ้านผมอยู่ในเขตภูพาน 3-4 อำเภอเลยอยู่ในเขตภูพานและเขตไล่ๆกันคือป่าไม้ สิ่งที่ผมต้องกราบเรียนท่านประธานว่าที่ผมปรับไป 2,700 ล้าน ตัวเลขกลมๆเพราะว่าปัญหาใหญ่ ซึ่งอุทยานก็ดี ซึ่ง กรมป่าไม้ก็ดี ไม่พยายามปรับให้เป็นพื้นที่ที่อยู่กับชาวบ้านได้ บางหมู่บ้าน ตั้งขึ้นก่อนที่กรมอุทยาน ก่อนที่กรมป่าไม้จะมีขึ้นมาแต่วันนี้ ผมต้องกราบเรียนท่านประธานว่า ยังออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้สักหมู่บ้าน โดยเฉพาะผมต้องกล่าวเลยหมู่บ้านที่ตั้งขึ้นตั้งแต่2466 2491ผมเคยพูดหลายรอบแล้วท่านประธาน อันนี้ต้องฝากถึงหน่วยงานว่าไอ้ที่ตัด 20% ไอ้ตัดร้อยละ20คือ 2,000 กว่าล้านเนี่ย เพราะว่า กรมนี้ ไม่ปรับตัวเข้ากับหมู่บ้าน บ้านดีละไมเนี่ยเป็นหมู่บ้าน5หมู่บ้านแล้วตอนนี้แยก นี่เหตุผลนะท่านประธาน บ้านนีละไมตำบลกุสุมานและตำบลโพธิพิสารมันเป็นแยก2ตำบลในหมู่บ้านเดียวกันอำเภอกุสุมาน และบ้านนางเลิงพลแก้วนี่ ตั้งเป็นหมู่บ้านตั้งนานนี้9192วันนี้ออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้สักแผ่นนะ ไม่ได้สักใบนี่คือเป็นเรื่องที่ผมต้อง ปรับลดท่านประธาน ส่วนวัดต่างๆมีปัญหาวันนี้ วัดบ้านโคกกลางตำบลจันเพนก็อยู่ถือว่าอยู่ในเขตป่าไม้ อุทยาน วัดดอยธรรมเจดีย์วัดนี้วัดอาจารย์มั่นเลยนะ ตั้งขึ้นมาจนป่านนี้ วันนี้บอกอุทยานบอกอยู่ในเขตอุทยาน ออกเอกสารสิทธิ์ไม่ได้ ผมเกิดมาได้ยินเลยวัดดังกล่าวนี่อันนี้คือเป็นประเด็นว่า ทั้งสองวัดนี่อยู่ใน อำเภอโคกศรีสุพรรณและอำเภอเต่างอย คือบ้านโคกกลางนี่อยู่ในเขตเลย อุทยานทำอะไรอยู่ทำไมไม่ดูเห็นบอกไปประชุมเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว บอกไม่ได้เลยไล่เลยผมเสียดายพระอุโบสถนะ สร้างหมดตั้งเงินตั้งหลายล้านทำไมไม่ปรับให้มันอยู่ได้กับธรรมชาติ วันนี้เอกสารสิทธิ์ไม่ได้ ไล่ออกนะท่านประธาน สำนักพุทธทำอะไรไม่ได้วันนี้ครับท่านประธาน ผมต้องกราบเรียนว่านี่คือความเจ็บปวดของชาวพุทธเลยท่านประธานครับ ด้วยความเคารพรักอย่างยิ่งนะเรื่องนี้ขอให้พิจารณาด้วย ที่สำคัญคืออีกบ้านหนึ่งบ้านโนนเจริญหมู่ที่9ตำบลกกปะซิว ผมยื่นหนังสือไปที่ กรมป่าไม้และอุทยาน2 ปีแล้วยังไม่มีอะไรคืบหน้า ผมเคยต่อสายคุยกับระดับเลขา อธิบดี วันนี้ไม่มีอะไรคืบหน้าท่านประธานผมต้องตัดอันนี้คือเหตุผลต้องตัดว่า20% 2,700 ล้านที่ผมเอ่ยถึงเนี่ย มันเป็นความที่ว่าเอ๊ะทำไมเราถึงอยู่ด้วยกันไม่ได้ระหว่างวัดกับป่าไม้ระหว่าง ชาวบ้านกับป่าไม้ ซึ่งวันนี้ก็เป็นเขตอยู่แต่โดยความเป็นจริงไม่มีอะครับ ไม่มี ไม่ว่าบ้าน นิลไมไม่ว่าบ้านหนองนางเลิง บ้านโนนเจริญพวกนี้เป็นหมู่บ้านมีบ้านเลขที่มีเวลากิจฎีกาเป็นหมู่บ้านชัดเจน แต่ความที่อยู่ด้วยกันไม่ได้เนี่ย ผมถึงกราบเรียนท่านประธานว่า แล้วเมื่อไหร่จะอยู่ได้หรือคนกลุ่มนี้ต้องกลับเข้าป่าเป็นคอมมิวนิสต์ครับขอบคุณมากท่านประธาน
ครับ